ทาแป้งแต่งหน้าไม่ติดทาบำรุงไม่ลงผิวทำยังไงดีคะ นั่นเป็นเพราะว่าหน้าผิวมีเซลล์ตาย เซลล์เสื่อมสภาพ เซลล์หมดอายุเกาะอยู่หน้าผิวจำนวนมาก ผสมผสานกับนะคะเหงื่อฝุ่นควันมลภาวะในอากาศ ฝุ่นควันน้ำมันรถนะคะเกาะสะสมทับถมอยู่บนชั้นหน้าผิวทำให้ทาแป้งแต่งหน้าไม่ติดนะคะ วิธีดูแลแก้ไขก็คือใช้ cleansing สูตรเอนไซม์นะคะ นวดคลึงหน้าเบาๆก่อนล้างหน้านะคะ นวดคลึงเบาๆนะคะ เน้นนะคะ นวดเบาๆนะคะ ด้วย cleansing สูตรเอนไซม์ตามสภาพผิวบนผิวแห้งนะคะ มีฝ้ากระใช้ cleansing milk สูตรเอนไซม์นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็มีนอกจากจะมี cleansing แล้วก็มีสำลีนะคะสำลีสำลีชุบน้ำบีบหมาดๆนะคะสำหรับวางไว้นะคะป้าย cleansing ที่หน้านะคะ มือแตะน้ำอันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ แล้วก็นวดคลึงเบาๆนะคะ แนะนำให้ใช้เช้าเย็นนะคะ เพื่อเคลียร์เซลล์แก่นะคะ เซลล์เสื่อมสภาพเซลล์หมดอายุออกจากหน้าผิวนะคะ เคลียร์เซลล์แก่เซลล์ตายออกแล้วนะคะ จะส่งผลให้นะคะ เราทาแป้งแต่งหน้า ทาบำรุงก็ลงผิวได้ดีมากๆนะคะ คลึงเบาๆ นวดคลึงเบาๆนะคะ เป็นการกระตุ้นของเหลวใต้ผิวด้วยนะคะ วิธีเคลียร์เซลล์แก่สร้างเซลล์ผิวเด็กนะคะทำได้ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ใช้ cleansing สูตรเอนไซม์นวดเบาๆนะคะ นวดคลึงเบาๆ เช้าเย็นแล้วก็ไปล้างหน้านะคะ แค่นี้เพื่อนๆก็จะนะคะแต่งหน้าทาแป้ง ติดทนสวยนาน ทาบำรุง ก็ลงผิวนะคะ นวดคลึงเบาๆนะคะ สัมผัสผิวเบาๆนะ เพราะเราจะเอาผิวเด็กนะคะ ทิ้งให้นะ cleansing อยู่บนหน้าผิวหนึ่งนาที มือแห้งแตะน้ำคลึงเบาๆนะคะ คลึงเบาๆ นวดคลึงเบาๆตามแนวมัดกล้ามเนื้อนะคะ สำลีชุบน้ำที่เราเตรียมไว้นะ เช็ดออกเบาๆนะคะ ตามแนวมัดกล้ามเนื้อนะคะ สัมผัสผิวเบาๆนะคะ ทำแค่นี้เช้าเย็น ก็จะทำให้เพื่อนๆแต่งหน้า ทาแป้งติดทนสวยนานทั้งวันนะคะ แล้วก็ทาบำรุงตรงผิวมากขึ้นนะคะทำแบบนี้แล้วก็ไปล้างหน้านะด้วยโฟม หรือสบู่ที่มีค่า พี เอช เดียวกับผิว ไม่กัดกร่อนทำลายผิว อย่าลืมล้างหน้าตามพงขน น้ำสุดท้ายขอเป็นน้ำเย็นด้วยนะคะ เพื่อนๆก็จะทาแป้งแต่งหน้าติดสวยทั้งวัน แล้วก็ทาบำรุงตรงผิวมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆท่านใดมีเทคนิคดูแลผิว ก็สามารถที่จะมาเขียนคอมเมนต์พูดคุยกับพี่มนต์ได้นะคะ ฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์และกดแชร์ด้วย ขอบคุณค่ะ